กลับมาแล้วนะคะกับช่วงที่
ค่ะ
3 ค่ะช่วงนี้เราก็จะมารายงานข่าวบันเทิงกับ
อืม
Talk of the Town กันนะแน่นอนเลยคุณผู้ชมหลายคนรอติดตามช่วงนี้กันแต่นะคะอย่าพึ่งนะรอติดตามข่าวแล้วก็ต้องส่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
SMS กันมาด้วย
อา
ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะแฟนๆข่าวร้อนก่อนเที่ยงเราต้องการจะทักทายบรรดาแฟนคลับแล้วก็สาวกกันวันนี้
ค่ะ ค่ะใช่แล้วอืม
อือฮึค่ะ
เราอยากรู้ว่าอากาศหนาวเนี้ยทำให้คุณนึกถึงเหตุการณ์อะไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเหตุการณ์ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่บางคนอาจจะบอกว่านึกถึงตอนไปเที่ยวกับเพื่อนๆนี่บางคนบอกนึกถึงภูกระดึงเลยค่ะภูกระดึง
อืม ค่ะ อืม
คุกกี้เคยขึ้นยัง
ยังเลย
ไปพิสูจน์รักแท้นะพี่ก็จะบอก ถ้าคนที่เขารักเราจริงเนี่ยนะคะเขาจะพาเราขึ้นไป
<chuckles>
แต่ถ้าคนที่เขาไม่รักเรานะคุกกี้เขาจะทิ้งกระเป๋าให้คุกกี้แล้วก็เธอเดินขึ้นไปเอง
ใช้รถขึ้นไปได้ไหมอะ คือรถขึ้นไม่ได้หรือยังไง
รถขึ้นไม่ได้ต้องเป็นคนเดินเท่านั้นไปถึงจำสุดท้ายนะแบบ90
อืม
องศาอย่างเงี้ย
แล้วเดินลงมายังไง
เดินลงพี่เป๊กก็วิ่งลงมาเลย
กลิ้งลงมา
แข่งกับเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง
<chuckles> เพื่อนเหรอคะ
<laughs> เพื่อนค่ะเพื่อนไปขึ้นนานแล้วแต่สมัยมัธยมนะ
อ๋อ โอเคค่ะไปที่ข่าวนี้ดีกว่าค่ะเอ๊ะจะบอกยังไงดีเพราะว่าสาวหญิงรัฐาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนักข่าวนะคะได้ไปเจอมาสวยขึ้นเยอะเลยแล้วก็เริ่มมีคนถามไถ่กับเธอว่าเอ๊ะคบกับใครอยู่หรือเปล่ากับหนุ่มในวงการหรือเปล่าหญิงก็บอกว่าไม่ได้ฟันธงว่าจะคบกับหนุ่มในวงการไหมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นทีไรสวยขึ้นตลอดสวยอยู่แล้ว
อืม อืม อา อ๋อ คือเขาบอกว่าคนกำลังมีความรักมักจะสวยอ๋อ
แล้วก็ ออร่าประเจิดมากใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นะคะไปเจอหญิงในงานเนี่ยก็เลยแอบถามนิดนึงว่าตกลงบอกได้หรือยังว่าคบใครค่ะจะเป็นยังไงไปฟังจากปากสาวหญิงกันดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
โอ้ยมันก็ไม่ได้มีแบบขนาดที่ต้องเปิดเผยอะค่ะหญิงว่ามันยังอยู่ในช่วงที่เราค่อนข้างศึกษากันเพราะเราเป็นผู้หญิงพูดมากก็ไม่ดีเนาะ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เราก็ไม่รู้พี่เป็นผู้หญิงสมัยโบราณ
เรามีชวนแบบหนุ่มๆของเราไปทานข้าวดูหนังบ้างไหมคะ
ยังไม่ค่อยมีเวลาค่ะแต่ว่างก็ไปกินข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าดูหนังไม่มีเวลาเลยค่ะ
กินบ่อยขนาดไหนคะ
<laughs> ไม่มากค่ะไม่มากก็นานๆสักทีหนึ่งใช่ผู้หญิงถ่ายละครก็7 วันแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนเป็นพี่อะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราตอบไม่ได้อะแล้วหญิงเองก็ตัวหญิงเองก็เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรล่ะเดี๋ยวพองานเยอะอะไรเยอะมันไม่ก็ไม่มีเวลาอีกดังนั้นมันก็ไม่อยากจะแบบพูดไปแล้วไม่ใช่ขึ้นมาเราก็เป็นผู้หญิงเนาะเดี๋ยวก็ไม่ดีมีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจแหละคนเราเนาะต้องค่อยๆศึกษากันไปวันนี้อาจจะใช่พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้เราไม่มีทางรู้อะ
เป็นคนในหรือนอกวงการ
ก็แถวๆเนี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหญิงถึงบอกไงว่ามันคงไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาพูดอ่ะหญิงว่ามันให้มันแน่นอนถ้าแน่นอนโอเค
คิดว่าอีกนานไหมพี่หญิงว่าจะพร้อมเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
โหยหญิงยังไม่มั่นใจเลยค่ะทั้งตัวเราเองทั้งตัวเขามันต้องมีอะไรพิสูจน์กันเยอะเนาะโอ้ยเดี๋ยวสมัยนี้มันมีเรื่องให้ต้องพิสูจน์เยอะเลยถ้ามองในมุมผู้ใหญ่เนาะเราก็อย่างที่หญิงบอกแหละเราเป็นผู้หญิง ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาคนที่เสียก็คือเราเอาแน่นอนดีกว่าเอาให้หญิงมั่นใจก่อนหญิงถ้าหญิงยังไม่มั่นใจยังไม่กล้าเข้าด่านแม่ มีสิทธิ์ปัดตกได้อย่างง่ายดายมาก
เป็นไงบ้างสวยขึ้นจริงๆ
อืม สวยขึ้นนะเขาก็บอกว่าเขาคุยกับคนคนหนึ่งอยู่
อืม ค่ะ อือฮึ
ก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะเป็นคนในวงการไหมแล้วเขาก็บอกว่าแถวแถวนี้แหละเอ๊ะแถวแถวนี้นะ
อืม อือฮึ
เริ่มคิดแล้วนะว่าคนนั้นหรือเปล่า
ก็เริ่มคิดอาจจะมี แหมคนเราอาจจะมีเพื่อนสนิทน้องสนิทอะไรที่เขาคุยกันแล้วเขายังไม่อยากไม่มั่นใจอะไรอย่างงี้
อืมเขาก็เลยไม่มั่นใจและอีกอย่างเขาก็ยังไม่ได้พาไปเจอแม่นะแม่น้อยเขาก็บ่นว่าเอ้ยอยากเจอจังๆแต่พี่หญิงก็บอกว่าเขาเป็นผู้หญิงโบราณแล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยยังไม่เปิดตัวเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม อ่ะถูก
วันนี้อาจใช่วันพรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้เขาเลยบอกว่าอยากทำอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้แล้วค่อยบอกก็เห็นด้วยนะพี่ป้าย
โอเคนะคะก็เดี๋ยวรอความชัดเจนจากสาวหญิงแล้วก็รีบรีบเปิดตัวนะคะเราอยากเห็นหน้าหนุ่มผู้โชคดีเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ
นะคะมาต่อกันที่ข่าวนี้เลยแล้วกันนะคะเป็นเรื่องราวของสาวเซ็กซี่คนนี้นะคะสาวเปิ้ลไอรินเห็นลุคเซ็กซี่แบบนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าบางคนขัดกับลุคจริงๆสาวเปิ้ลเนี่ยนะคะเป็นคนชอบทำบุญมากและศึกษาในเรื่องของธรรมะมากๆเลยนะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะหลังจากที่ครั้งก่อนเนี่ยสาวเปิ้ลเนี่ยเธอได้เคยยกเอารถที่เป็นของคุณแม่เนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะไปถวายให้กับที่วัดล่าสุดเธอได้มีการเตรียมที่จะนำเอาที่ดินนะคะประมาณ30ไร่ของคุณแม่เนี่ยไปถวายให้กับวัดอีกค่ะแล้วก็มีการออกมาแง้มด้วยว่าเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ฝันเห็นคุณแม่เนี่ยขับรถทองคำมาหาเห็นหมดเลยนะอาหารที่ใส่บาตรเนี่ยคุณแม่ได้รับหมดเลยเธอก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เรื่องของบุญกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วเธอก็รู้สึกว่าทำดีไปเถอะนะคะอ่ะลองไปถามเธอดีกว่านะคะว่าตอนนี้ชีวิตของเธอเป็นไงดีขึ้นหรือยังการศึกษาธรรมะเป็นยังไงรวมไปถึงผลงานซิงเกิลเพลงล่าสุดด้วยค่ะ
คุณแม่ก็มีที่ดินอยู่ประมาณ 20-30 ไร่ แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าอาจอยากถวายกับวัดมากกว่า เพราะว่ารถคุณแม่ก็เพิ่งถวายไปแล้ว2 คัน แล้วก็ว่าอยากถวายที่ดินอีก ไม่อยากจะเอาอะไรไปแล้วค่ะชาตินี้ อยากจะมีอะไรให้ใครได้
วัดแถวไหนครับ
ก็ทางกาญจนบุรีค่ะ เพราะว่าคุณแม่มีบ้านอยู่หลังหนึ่งก็มีที่อยู่5 ไร่ แล้วก็มีที่ดินอยู่ซึ่งมีที่อยู่ประมาณ 27 ไร่เปิ้ลก็ยังดูอยู่ว่าจะแบ่งปันแบ่งสรรตรงไหนได้บ้าง จริงๆเป็นคนไม่เคยเสียดายเรื่องทรัพย์สินเงินทองเลยค่ะ ของนอกกายมากๆ แล้วก็ตัวเปิ้ลเองเคยถวายรถคุณแม่นะคะ ให้กับพระ แล้วก็เปิ้ลก็ฝันเห็นคุณแม่เนี่ยขับรถคันนั้นน่ะ แต่เป็นทองคำทั้งคันเลยมาหาเปิ้ล แล้วในรถเนี่ยก็มีของทุกอย่างที่เปิ้ลใส่บาตรไว้ ก็มีส่วนนะคะ มีส่วนว่า เหมือนทุกขลาภมั้งคะ เวลาที่เราเจอความทุกข์อะไรในชีวิตเปิ้ลมักจะหาที่พึ่งโดยเฉพาะธรรมะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราค้นพบจริงๆนะ ตอนนี้ปีนี้เป็นปีที่เปิ้ลเหมือนกับอะไรอะไรก็ประสบความสำเร็จ รู้สึกเราแฮปปี้กับชีวิตมากๆนะคะ
ค่ะแต่ดูแล้วแบบว่าแหวกได้ใจนะคะพี่ แหวกได้ใจมาก
แต่ตอนนั้นรู้สึกแย่นะพูดตรงๆว่าตอนที่ภาพออกมาวันเปิดตัวเรารู้สึก คือตอนแรกที่เห็นน่ะคือเห็นแล้วแบบ อุ๊ยตายมันแหกขนาดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้ภาพมันเป็นขนาดนั้นเพราะว่าวันที่เราเปิดตัว MV เราก็เบี่ยงข้างภาพออกมามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอะไรเงี้ยทำไมวันนั้นภาพมันออกมามันก็ดูแบบเซ็กซี่ไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเปิ้ลพูดตรงๆว่าเห็นแรกๆแล้วเปิ้ลอยากจะเบรกเซ็กซี่ไปเลยอะค่ะเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
แต่เวลา
มันทำให้ความรู้สึกของบางคนเขาไม่ดีอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นสิ่งที่เราพยายามตั้งใจให้ดีที่สุดไม่อยากจะให้คนแบบไปมองในจุดที่มันพลาดอยากให้มองสิ่งที่เราตั้งใจนำเสนอทำทุกอย่างในตัวเองเป็นร้อยอย่างเลยอ่ะจะมาพลาดตรงว่าแหกขาแล้วมันมุมไม่สวยหรือมันโป๊อะไรเงี้ยไม่อยากให้
ค่ะ ใช่
นี่นะคะก็สาวเปิ้ลนะคะก็มีการออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทำบุญว่าใช่นะคะมีแผนที่จะทำจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามองว่าสมบัติต่างๆเนี่ยเป็นของนอกกายตายไปก็เอาไปไม่ได้นะคะก็การศึกษาธรรมะทำให้เธอรู้สึกนิ่งขึ้นทั้งเรื่องข่าวของการเกาเหลากับคนนู้นคนนี้เรื่องของหน้าที่การงานจนตอนนี้นะคะอันนี้ส่งการทำบุญทำให้ยอดโปรของเธอเนี่ยนะคะยอดเขาบอกว่ายอดกดล้านกดไลค์นี่นะคะกับเพลงซิงเกิลรักหมดโปรลาลาลาเนี่ยทะลุหลักแสนไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม เห็นด้วย ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ
นะคะเธอก็ดีใจมากๆแล้วก็พูดไปถึงในเรื่องของงานงานหนึ่งที่เป็นการเปิดตัวเนี่ยเพลงนี้แล้วเหมือนกับว่าชุดเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะแหวกแล้วก็เซ็กซี่มากเกินไปเธอก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนั้น
ค่ะ อืม ค่ะแต่ก็ตามหน้าที่การงานแต่จิตใจแล้วก็คือนางเป็นคนดี
บางทีใช่ คนเราบางทีลุคเซ็กซี่เนาะ
อันนั้นก็คือการเป็นบทบาทหนึ่งของการทำงาน
ใช่ อือฮึ
ก็ต้องทำแบบนี้
เข้าใจนะสาวเปิ้ลนะเป็นเหมือนกันเลยนะคะคือคนเราบางทีดูกันที่ภายนอกจริงๆเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืมค่ะ
ต้องพยายามดูที่จิตใจเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าค่ะพี่ป้ายขอบอกว่าเป็นนาทีระทึกมาก
อืม ค่ะ
สำหรับหนุ่มแทนไทยนะคะที่เขาได้แสดงภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
อืม
เกิดเหตุการณ์แบบเกือบเสียชีวิตแล้วซึ่งไม่มีใครรู้เลยล่าสุดไปเจอที่งานแถลงข่าวข่าวหนึ่งก็เลยไปถามถึงนาทีระทึกนี้ว่าเกิดเหตุการณ์ได้ยังไงแล้วมีความเป็นมายังไงถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาค่ะจะเป็นยังไงไปฟังจากปากหนุ่มคนนี้ดีกว่าค่ะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ค่ะ ค่ะ
อยากบอกว่าตอนฉากนั้นอ่ะผมเห็นเหมือนคล้ายๆแบบเขาไหว้อะไรกันอยู่นะเป็นแบบศาลเจ้าเล็กๆคือเป็นแบบเหมือนธูปอยู่แต่ผมไม่รู้ของจริงของปลอมเหมือนกันเพราะว่า เหมือนในหนังเรื่องนี้จะมีศาลจริงศาลปลอมเยอะมากซึ่งเหมือนฟุตเนี่ยที่เล่นเป็นต่อก็ไหว้ทุกอันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่านี้ของจริงของปลอมแต่คือตอนขับรถรอบแรกเนี่ยมันเหมือนเหยียบไปด้วยผมไม่รู้ของจริงนะแต่ผมก็ไหว้หมดแล้วแต่รอบสองเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนผมเนี่ยต้องเป็นคนขับแล้วผมก็จะเป็นคนเหยียบเบรกแต่ว่าเหมือนเหยียบแล้วมันไม่อยู่ฮะมันลงไปเลยผมก็เฮ้ยเอาละแต่คือโชคดีตรงที่ว่ามัน ยังไม่ชันมากขนาดที่แบบว่ามันลงไปเร็วมากแล้วแต่ข้างล่างมันน่ากลัวที่มันเป็นน้ำครับผมก็เลยเฮ้ยคิดในใจว่าเฮ้ยอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำก็ตื่นเต้นอยู่โอ้โหแต่ทั้งคนในรถนี่ทุกคนในรถนี่แบบ แทบจะตะโกน ใช่ฮะยังไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าเหมือนผมเนี่ยกับพุทธเนี่ยเขาใส่ safety belt อยู่แต่โชคดีที่พิมพ์เนี่ยเขาไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่เป็นคนเดียวที่ในรถที่ไม่ใส่ safety belt ครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าหลังจากวันนั้นน่ะผมไปทำบุญเลยผมเข้าวัดเลย <laughs> เพราะเฮ้ยคือผมอาจจะไม่ได้แบบมั่นใจว่าเป็นเรื่องสิ่งนี้แต่ว่า ผมคิดว่าแบบมันก็ควรทำไว้ดีกว่าหนังเรื่องนี้เราเล่นหนังอะไรเงี้ยเราควรทำไว้ดีกว่าแบบให้มันผ่านไปได้ด้วยดีครับผมก็มีบ้างฉากตกน้ำในรถเนี่ยผมก็แบบเฮ้ย คืออย่างฉากขับรถเนี่ยอาจจะมีกระชนเรายังมีรถยังอยู่ในรถแต่ว่าฉากลงน้ำเนี่ยคือเราลงไปจริงๆเลยถ้าเราหายใจใช้ เหมือนออกซิเจนไม่ทันเนี่ยก็ จบเลยก็เหมือนมากเลยก็
แล้วต้องขอทีมงาน save
ใช่แต่ทีมงานเขา save ดีอยู่แล้วครับก็แต่คือมันอยู่ที่ใจผมเนี่ยผมไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ผมไม่เคยแบบขับรถลงน้ำจริงๆเนี่ยมันก็เลยแบบมันจะมีเสียวนิดนึงเพราะว่าเหมือนเราเล่นจริงเราตอนฉากลงอ่ะเราจะลงจริงเลยลงมาในน้ำจริงๆเลยครับผมใช่ หลุดไม่ได้ครับทำอย่างเงี้ยมันต้องแบบต้องคอยมีสติตลอดนะครับคอยแบบเฮ้ยอย่างฉากลงน้ำมันต้องคอยมีสติตลอดเพราะว่า เหมือนถ้าเราไม่มีสติเราจะหายใจไม่ออกในน้ำคือเราต้องคิดในใจตลอดว่า5 วิสุดท้ายก่อนที่จะ หายใจไม่ออกเราต้องบอกทีมงานว่าเฮ้ย safety ว่าเราอากาศหมดแล้ว
อืมเป็นไง
อืม ฟังไปด้วยก็สังเกตสีผมไปด้วยเปลี่ยนตามไฟ
โอ้
<laughs> โอ้ยแต่น่ากลัวมากเลยนะเขาก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าไหนศาลจริงศาลปลอมแต่เขาก็ไหว้ทุกศาลแต่พอดีว่ารถมันลงแล้วทีนี้เป็นทางที่เขาเนี่ยต้องเหยียบเบรก
นะ ค่ะ อืม โอ้อันตรายนะ
แต่พอดีเบรกมันจมก็เลยไม่รู้ทำยังไงแต่พอดีโชคดีตรงที่ว่ามันไม่ชันไงพี่ป้าย
อืม เออ
รถก็ไหลไปไม่ไวก็เลยตัดสินใจไหลลงน้ำค่อยๆลงน้ำแล้วก็เปิดประตูลง
โอ้ยน่ากลัว
น่ากลัวนะนาทีระทึกนะ
เห็นไหมอุบัติเหตุเดี๋ยวนี้แล้วก็แบบสิ่งสำคัญคือการประมาทไม่ได้เลยอะแบบว่าทุกวันเนี้ย
อืม นี่ขนาดในหนังเขาต้อง save อะไรเยอะแยะนะต้อง
อืม
test ก่อนถ่ายด้วยซ้ำ
ใช่ต้องมีการซักซ้อมคิวอะไรกันเยอะนะก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆต่อไปเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
อือฮึดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะ
อืม
อ่ะหลังจากอัปเดตข่าวบันเทิงกันไปแล้วนะคุกกี้พี่เป้ยก็มีเรื่องราวดีๆเขาบอกว่าเป็นงานดีๆนะคะที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะล่าสุดนี้นะคะเขามีการจัดงานที่จังหวัดระยองค่ะเป็นการเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเทศบาลตำบลบ้านเพค่ะจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดแล้วก็สร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วยนะคะให้เป็นที่รู้จักทั้งของไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศเองคือเหมือนกับว่างานนี้นะคะก็จะเป็นการจัดประชาสัมพันธ์ต่างๆแล้วก็งานเนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ
6 ถึง 11 ธันวาคมนี้ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้คุณผู้ชมใครที่แบบว่าอยากไปหาดูซิว่าการท่องเที่ยวไทยดียังไงบ้านเพจังหวัดระยองเนี่ยนะคะดียังไงมีอะไรน่าสนใจไปกันได้เลยนะคะยังไม่หมดงานมีถึงวันพรุ่งนี้นะคะเขาจัดขึ้นณบริเวณท่าเทียบเรือและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะนะคะก็เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยในวันแถลงต่างๆเนี่ยนะคะหรือภายในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะนะคุกกี้
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งรถไฟชมหาดกิจกรรมการแข่งขันว่ายน้ำข้ามเกาะเสม็ดนะคะมีซุ้มอาหารต่างๆรวมไปถึงการแสดงดนตรีแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีซุ้มนู่นซุ้มนี่แล้วก็รวมไปถึงมีความรู้ต่างๆให้กับประชาชนต่างๆที่มาภายในงานด้วยเรียกได้ว่าเลิศมากๆเลยอ่ะพูดขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมคงอยากจะดูภาพบรรยากาศเดี๋ยวเราส่งให้ไปดูภาพบรรยากาศพร้อมกับคำสัมภาษณ์ของน้องแมงปอชนทิชาค่ะ
อืม
จะย้ายไปกัดตรงนั้น จะกอดเธอให้จนฟัน ถ้ารักเธอนั้นเปลี่ยนแปลง ไม่เชื่อก็ลองดู ไม่เชื่อก็ลองดู ไม่เชื่อก็ลองได้
ค่ะวันนี้นะคะก็เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะได้มีโอกาสมาจริง ๆ แล้วเนี่ยมาบ้านเพบ่อยมากๆ เน้นมาทานอาหารทะเลเลยนะคะ ก็สดมากๆชอบมากเลยค่ะ ของปอก็จัดทำเป็นโชว์อยู่แล้ว แต่ว่าก็จะเปลี่ยนในเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของเพลงอะไรต่างๆนะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็มาพร้อมกับทีมงานแดนเซอร์นะคะ รับรองว่าอลังการแน่นอน ปีที่ 15 จะมาไหม อันนี้ก็คงต้องแล้วแต่แฟนๆ นะคะว่าแบบว่า10ปีที่ 14 นี้ดูแล้วเป็นไงบ้างชอบหรือเปล่าติดใจไหมอะไรเงี้ยปีหน้าอยากให้มาหรือเปล่าอ๋อมีแผนทำอัลบั้มเต็มไหมจริง ๆ แล้วบริษัทเขาก็ ให้เราทำอะนะอัลบั้มเต็มแต่ว่าปอมองว่าถ้าเกิดว่าเราทำออกมาเป็นซิงเกิลทีละเพลงละเพลงอะไรเงี้ยเราได้โปรโมททุกเพลง เราได้ทำมิวสิกวิดีโอทุกเพลง แต่ถ้าเกิดเราทำออกมาเป็นอัลบั้มเนี่ย10 เพลงเราอาจจะได้ทำมิวสิกวิดีโอสัก 2 เพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเลือกทำเป็นซิงเกิลก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ว่าก็มีแฟนๆถามมาในเรื่องของเพลงช้า ก็มีแน่นอนแต่รอนิดนึงแล้วกันค่ะนะคะ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งงานที่เป็นงานพิเศษนะคะ ชื่อโปรเจกต์ว่า The Man City Lion เพลงชื่อว่าผีเข้าผีออก <laughs> ต้องค่อยๆพูดค่อยๆพูดผีเข้าผีออกค่ะ ค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆนะคะ ปีนี้เป็นครั้งที่ 14 แล้วนะคะ รับรองว่ามาก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทะเลสวยน้ำใสอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแฟนๆที่นี่ คนที่นี่ชาวบ้านที่นี่ แม่ค้าทุกคนก็นิสัยดีและมีน้ำใจนะคะ ปีที่ 15 อย่าลืมมาเจอกันนะคะ ถึงแม้ว่าปอจะได้มาหรือไม่ได้มาก็ตาม แต่ว่ารับรอง งานสนุกแน่นอน ศิลปินมามอบความสนุกสนานเต็มที่นะคะ ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
อื้อหือนี่นะคะนักร้องสาวก็ฝากผลงานรวมไปถึงฝากให้หลายๆคนเนี่ยนะคะมาเที่ยวที่นะคะบ้านเพจังหวัดระยองกันด้วยนะรับรองได้เลยว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเนาะเที่ยวเมืองไทยเถอะนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วเที่ยวเมืองไทย
จ้ะแต่ว่าตอนนี้ไปเบรกกันดีกว่าช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวกันต่อจ้า
ค่ะ